สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับก่อนการรับฟังได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับตำแหน่งว่างในวันนี้เป็นเรื่องของหน่วยงานที่ผมว่าหลายคนอยากทำงานที่หน่วยงานนี้นะก็คือกรมท่าอากาศยานมีการรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรและจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไป ในตำแหน่งต่างๆนะครับผมดูแล้วเนี่ย12ตำแหน่งแต่ท่านต้องถ้าสอบได้เนี่ยต้องปฏิบัติงานที่ส่วนกลางนะครับ12ตำแหน่ง22อัตรา ท่านใดที่สนใจจะสมัครตำแหน่งไหนด้านท้ายประกาศนี้เนี่ยจะมี คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆท่านสามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้นะครับ สามารถไปอ่านประกาศก่อนแล้วพอถึงห้วงเวลาในการสมัครท่านก็ใช้ลิงก์นี้ในการสมัครได้เลยนะครับ12ตำแหน่งที่ว่ามานี้นะครับ4ตำแหน่งแรกเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ ปฏิบัติงานในแต่ละที่นะครับตามที่กำหนดไว้เช่นสำนักงานเลขานุการกรม กองก่อสร้างและบำรุงรักษากองแผนงานกองส่งเสริมกิจการท่าอากาศยานนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่5 6 7เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง มีด้านการจัดประโยชน์ท่าอากาศยาน ด้านวิเคราะห์นโยบายและแผน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศตำแหน่งที่8เป็นเจ้าที่พัสดุตำแหน่งที่9เป็นเจ้าที่ประชาสัมพันธ์ ตำแหน่งที่10เป็นเจ้าที่การเงินและบัญชีตำแหน่งที่11เป็นนายช่างโยธาตำแหน่งที่12เป็นนายช่างเครื่องกล เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับผมจะพูดแต่สาระสำคัญนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ คุณสมบัติทั่วไปตามข้อ2ก็อาทิเช่นอายุต้องไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน60ปีบริบูรณ์ ส่วนคุณสมบัติข้ออื่นก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับเช่นมีสัญชาติไทยไม่เป็นบุคคลล้มละลายเงี้ยครับเราสมัคร ปกติถ้าเป็นหน่วยงานราชการก็กำหนดคล้ายๆกันแบบนี้เลยครับ ในส่วนเรื่องของคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับท่านต้องไปดูที่รายละเอียดที่ตามเอกสารแนบท้ายประกาศนี้นะครับตำแหน่งไหนเขารับวุฒิอะไรบ้าง วุฒิปวสหรือวุฒิปริญญาตรีเนี่ยท่านจะสมัครตำแหน่งไหนก็ต้องไปดูในคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของตำแหน่งท้ายประกาศนะครับที่ท่านประสงค์การรับสมัคร ผู้ประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครสอบได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม 2564 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับทำตามขั้นตอนที่ประกาศนะครับคือเข้าไปสมัครเสร็จท่านก็ปริ้นออกมาแล้วก็ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม 64 นะครับค่าสมัคร 330 บาทนะ300 บาทเป็นค่าธรรมเนียมสอบอีก30 บาทเป็นค่าธรรมเนียมธนาคารและค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับพอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ปริ้นใบสมัครออกมาด้วยนะครับสมัครได้เพียงตำแหน่งเดียวและสนามสอบเดียวเท่านั้นนะครับใบสมัครปริ้นออกมาท่านก็ติดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำซึ่งถ่ายไม่เกิน1ปีขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้ว ลงลายมือชื่อในใบสมัครสอบให้ครบถ้วนและนำมายื่นในวันสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือการสัมภาษณ์นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ก็จะประกาศในวันที่ 20 พฤษภาคม 64 นะครับท่านสามารถดูได้ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้ ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการติดไว้ที่กองการเจ้าที่ชั้น 9 กรมท่าอากาศยานนะครับดูในเว็บไซต์จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็หลักฐานที่ท่านต้องใช้เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่ 1 ก็ให้นำ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอย่างอื่นซึ่งออกโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีรูปถ่ายมีลายมือชื่อมีเลข 13 หลักชัดเจนเช่นบัตรประจำตัวประชาชนนะบัตรเจ้าที่ของรัฐใบอนุญาตขับรถเป็นต้นไปในวันสอบด้วยนะครับทั้งนี้บัตรทุกชนิดที่นำมาแสดงจะต้องมีเลข 13 หลักอย่างชัดเจนปรากฏเป็นฉบับจริงนะครับและก็เป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ทั้งนี้หากไม่มีบัตรหรือเอกสารดังกล่าวแสดงตนในการเข้าสอบจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องสอบ สำหรับหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกสรร การประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดดังต่อไปนี้ ข้อแรกเป็นการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่ 1จำนวนคะแนนก็คือ100คะแนนทดสอบความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งโดยวิธีการสอบข้อเขียนปฏิบัตินะครับ แล้วก็การประเมินครั้งที่ 2 อีก100คะแนน ผู้ที่จะได้รับการประเมินจะต้องเป็นผู้ได้รับคะแนนประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะครั้งที่ 1 ไม่ต่ำกว่า60%โดยจะทำการทดสอบโดยการสัมภาษณ์นะครับ เอกสารต่างๆหลักฐานที่ท่านต้องเตรียมพร้อมท่านศึกษาข้อมูลตามประกาศนี้นะครับแนบท้ายประกาศเนี่ยถ้าท่านจบปวส.มา แล้วไปสมัครสอบท่านจะได้เงินเดือน 13,800 บาทนะครับ ถ้าท่านไปสมัครที่เขาใช้วุฒิป.ตรีท่านจะได้รับเงินเดือน 18,000 บาท สาระสำคัญพวกนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องหลังจากที่เราสอบผ่านแล้วถึงจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมทีหลัง เพราะฉะนั้นเบื้องต้นถ้าใครสนใจเอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะว่าถ้าสนใจก็เข้ามาศึกษาข้อมูลแล้วก็เลือกสมัครให้ถูกต้องโดยตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับให้ชัดเจนนะ ส่วนถ้าสมัครสอบได้แล้วสอบติดแล้วผ่านแล้ว ค่อยว่ากันนะครับเรื่องของประโยชน์ตอบแทนอื่นๆขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ